สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อาจจะดูแปลกไปหน่อยเพราะว่าไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเกม fighting หรือว่าเกมเรโทรนะครับ แต่จะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Unruly Hero
ดูก่อนตัวอะไรก่อน
ต้องตีตัวนี้แหละ กระถัง ตีให้โดนตีให้โดนเหรียญ เออลุก
คือจริงๆก็ไม่อยากใช้คำว่ารีวิวนะ เอาเป็นว่ามาเล่าสู่กันฟังดีกว่า เล่นแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งที่มาที่ไปของคลิปนี้ก็คือว่า ช่วงนี้ ผมก็เอาเวลาไปเล่นเจ้าเกมนี้แหละ Unruly Hero ก็คือไม่ได้มีผมเล่นคนเดียวนะ ก็มีต้อมกับพี่สิงห์มาช่วยเล่นด้วย ก็คือเล่นกัน3คนนั่นแหละ อันนี้คือที่ประหลาดใจคือว่าจริงๆเกมเนี้ย ผมอะชวนต้อมกับพี่สิงห์เนี่ยโดยเฉพาะพี่สิงห์เนี่ยเคยชวนมานานมากแล้ว ก็เกมมันออกมาประมาณ2ปีกว่าๆนะประมาณเนี้ยประมาณ2ปีกว่าๆแล้ว ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ ก็ผมก็ชวนพี่สิงห์มาเนี่ยชวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ไม่ยอมเล่น แล้วอยู่ๆเนี่ยมาชวนรอบเนี้ย ก็มาเล่นคือมาเล่นทั้ง2คนเลยนะทั้งพี่สิงห์ทั้งต้อมเนี่ยทั้งที่เมื่อก่อนชวนเนี่ยก็คือปฏิเสธตลอดเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเกมอะไรผมพูดชื่อไปเขาก็ไม่สนใจไงเขาจะมาเล่นแต่เกมต่อสู้ ก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันที่อยู่ๆก็ยอมมาเล่นกับผม เอาละทีนี้ก็เข้าสู่เรื่องของตัวเกมเลยนะหลังจากที่เมื่อกี้ก็อธิบายที่มาที่ไปของคลิปแล้ว ตัวเกมก็เป็นเกมแนว action platform นะครับก็ เอาตัวละครจากนวนิยายหรือว่าวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วที่เรารู้จักกันเนี่ย ก็มีตัวละครทั้งหมด4ตัวก็มีหงอคง พระถังซัมจั๋ง แล้วก็ซัวเจ๋งตือโป๊ยไก่ก็คือ4ตัวละครหลักจากเรื่องไซอิ๋วเนี่ยเอามาเป็นตัวละครที่เราเล่นกัน ซึ่งความพิเศษของมันก็คือว่า ผู้เล่นเนี่ยจะต้องควบคุมตัวละครทั้ง4ตัว ใช่ไหม คือใช้ทั้ง4ตัวละครเนี่ยไม่มีตัวไหนสำคัญมากน้อยไปกว่ากันเพราะว่า ตัวละครทั้ง4ตัวเนี่ยแต่ละตัวเขาก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไปซึ่งผู้เล่น ก็จะต้องใช้ความสามารถพิเศษตรงเนี้ยช่วยกัน ผ่านด่าน ผ่านภารกิจไปให้ได้ ก็คือความสนุกมันอยู่ตรงเนี้ยตรงที่ ถ้าเราเนี่ยเล่นคนเดียวใช่ไหมเราก็จะบังคับตัวละคร4ตัว สลับกันไปหมุนเวียนแต่ถ้าเราเล่นกับเพื่อน คุณจะเล่นกี่คนนะ2คน3คนหรือ4คนคุณก็แชร์ตัวละครกับเพื่อนแล้วก็มาเล่นกันซึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่สนุกที่สุด ซึ่งตอนแรกผมเล่นคนเดียวเนี่ยมันไม่สนุกขนาดนี้นะคือตอนชวน2คนนี้มาเล่นเนี่ยคือมันบันเทิงมากเลยก็คือเล่นกันไปก็ช่วยคิดหาวิธีกันไปแล้วก็มีทะเลาะตบตีกันไปบางทีก็เถียงกันแบบเถียงกันจนไม่ได้เล่นอ่ะคือสมาธิไม่มีแล้วมัวแต่เถียงกัน อันนี้ผมว่ามันเป็นจุดที่ฮามากเวลาเล่นกันกับเพื่อนฝูง ตัวเกมไม่ได้มีแต่ความบันเทิงในแง่การเล่นเป็น community หรือว่าเล่น co-op กับเพื่อนอย่างเดียว ก็คือว่า กราฟิกอย่างแรกเลยกราฟิกสวย ตัวละครนี้ก็ออกแบบมาในสไตล์ เขาเรียกว่า American comic ออกจีนๆนิดๆแต่ก็เป็น American comic แบบยังไง แบบคุณเคยดูพวก อะไรอะการ์ตูนอเมริกันไหมที่เวลาเขาวาดเป็นจีนๆอะตัวละครจะไปแนวนั้นนะแต่ว่าพวกลายเส้นพวก การใช้ลงสีอะไรพวกนี้อารมณ์ mood ต่างๆเนี่ยมันยังมีความเป็น American comic อยู่ ก็ประมาณนะครับเรื่อง art style เนี่ยก็ประมาณนั้น ส่วน sound ภายในเกมนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดด้อยนะเพราะว่า sound ค่อนข้างเงียบ คือขนาดตอนผมเล่นเนี่ยผมเปิดลำโพงเนี่ยแบบดังมากนะ ก็ยังได้ยินเสียงเบาอยู่แต่ว่า sound ที่เขาทำมาเนี่ย ถึงจะเงียบแต่ก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับบรรยากาศของเกมดีคือ มันก็มีทั้งดีและเสีย คืออาจจะไม่ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดเรื่อง sound นี่ก็ให้กลางๆไว้ก่อน ทีนี้ gameplay เกี่ยวกับ gameplay ก็อย่างที่บอกไปแล้วคือว่าใช้ตัวละคร4ตัวใช่ไหม ผลัดกันแล้วก็ใช้ความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยช่วยกัน คือนอกจากจะมีตัวละคร หลัก4ตัวแล้วเนี่ย ในบางช่วงเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะ บังคับ ตัวละครของคู่ต่อสู้เนี่ย เพื่อ คือเกมมันบังคับไงให้คุณใช้ตัวละครคู่ต่อสู้เนี่ยในการผ่านภารกิจซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นส่วนที่ใช้สมองหนักกว่า ตอนที่เราบังคับตัวละครหลัก4ตัวอีก ซึ่งมันก็มีหลายๆภารกิจอย่างเช่น การเข้าสิงมนุษย์หมาป่าการเข้าสิงแมงมุม การเข้าสิงเจ้า อะไรนะ หุ่นยนต์หรือเสื้อเกราะอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้ อันนี้จะไม่ให้ดูหมดให้ไป ใช่ไม่ใช่ยังบอกว่าจะไม่บอกหมดให้ไปลองเล่นกันดูเองถ้าบอกหมดเนี่ยเดี๋ยวไม่สนุกสำหรับคนที่ดูคลิปแล้วเกิดอยากเล่น ตัวเกมแต่ละด่านผมบอกเลยว่าสนุกหรรษาบันเทิงแล้วก็โหดร้าย บางด่านต้องใช้สมองแก้ปริศนาขบคิดไป บางด่านก็ไม่ต้องมีปริศนาเลยใช้ความสามารถเฉพาะตัวทักษะในการเล่น ความเร็วความแม่นยำในการบังคับตัวละครซึ่ง ไอ้ด่านที่มันเน้นที่ทักษะเนี่ยแหละมันจะเป็นด่านที่ ทำให้คุณตายซ้ำตายซากตายบ่อยๆตายจนเบื่อ เรียกว่าเอาให้เบื่อกันไปข้าง ความยากของเกม ถ้าใครไป search ดูใน Google ตาม YouTube อาจจะเห็นว่ามีคนที่เล่นจบได้ภายใน5ชั่วโมงกว่าๆหรือ6ชั่วโมง ผมบอกเลยว่า นั่นอะระดับโปรเล่น คือผม3คนเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมกากนะ แต่ว่าณจุดเนี้ยเล่นมา5วันแล้ววันหนึ่งประมาณ 4-5 ชั่วโมง ยังไม่จบณตรงที่ผมอัดคลิปเนี่ยณตอนนี้ก็ยังไม่จบนะถึงแค่บอสใหญ่แต่ว่าผมจำเป็นต้องมาอัดคลิปให้มันตัดไปเพราะว่าจะได้ไปทำเกมอื่น เพราะถ้ารอเกมนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะจบ
แล้วก็หมุนตัวตี คืออะไรวะเนี่ย
งงชิบเป่งเลย
กูสิลำบากแล้วนี้ แป๊บเดียวตายหาหมดเลย
อืม
ตอนแรกมองท่าจะดี
เฮ้ย ไปไทย
เกมยากจริงๆยากแต่สนุกอันนี้คือผมเล่นในระดับ normal นะ ก็คือว่า มันยากตรงบอสนั่นแหละบอสมันอึด แล้วก็ถ้าเราไม่เปิดคือเราไม่อยากเปิดพวก YouTube ดูไงว่าต้องผ่านยังไงไงเราก็พยายามเล่นด้วยตัวเองก็ หาจุด เรียกว่าหาจุดอ่อนกันเองก็อะไรกันเองก็สนุกดี อันนี้คือไม่ได้รีวิวแบบจริงจังนะเป็นการเล่าสู่กันฟังเป็นการเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้น ก็อารมณ์การพูดคุยก็จะประมาณนี้ ทีนี้ถ้าคุณเล่นแล้วกลัวไม่ผ่าน ผมว่าหลายคนน่าจะกลัวเพราะว่าเกมยาก โหมด Easy ผมแวบๆไปดูมา คือว่าหลายหลายคลิปเลยที่ลงตาม YouTube เนี่ย ผมก็ว่าเขาก็เล่น Easy นะเพราะว่า ดูจาก damage ที่เขาโจมตีใส่บอสเนี่ยมันแรงมากซึ่งปกติเนี่ย คือเทียบกับที่ผมเล่นระดับ normal เนี่ย เราไม่สามารถที่จะโจมตีได้แรงขนาดนั้นได้ภายในการโจมตีทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณจะ ลดระดับไปเล่น Easy ก็ไม่มีใครว่าไม่มีใครบังคับ ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ง่ายกว่าพวกผมเยอะ คือพวกผมนี่มันเน้นเอาฮาแล้วก็ตายไม่เป็นไรขอเอาให้ได้เอาความสนุกความบันเทิงไว้ก่อนแต่ตอนนี้เริ่มไม่บันเทิงแล้วเพราะว่าเล่นกันมา5วันแล้วเริ่มเครียด แล้ววันนี้ก็2ชั่วโมงได้มั้งกับบอสตัวสุดท้ายเนี่ยจน เริ่มเย็นไงเริ่มหลายคนเริ่มหิวข้าวแล้วอยากกลับบ้านกินข้าวก็ไม่เป็นไรก็กลับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อ นอกจาก gameplay หลักๆที่เกี่ยวกับการผ่าน mission ต่างๆผ่านในเรื่องแล้วเนี่ย เกมก็ยังใส่โหมด PVP มาด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสนุกเลยนะผมไปลองเล่นดูแล้ว ก็คือว่าจะสามารถเล่นได้ตั้งแต่1ถึง4คนก็อาจจะเป็นคนเจอกับคนคนเจอกับบอทหรือว่าปล่อยให้บอทกับบอทตีกันก็ได้ ซึ่งมันก็จะมีด่านแต่ละด่านเนี่ยที่ไม่เหมือนกันแต่ละด่านก็จะมีลูกเล่นที่ต่างกัน ความรู้สึกเหรอ คือเหมือนเขาทำมาให้เราระบายอะเวลาที่แบบว่า หาใครสักคนผิดอะเวลาเล่นหลายๆคนแล้วเฮ้ยใครผิดใครผิดใครผิดแล้วไม่รู้จะลงที่ใครเนี่ยก็เอามาตีกันเนี่ยเพื่อแบบว่าคลายเครียดเพื่อความบันเทิง หรืออาจจะมีแค้นส่วนตัวกันมาจากที่อื่นก็มาลงในนี้ได้เพราะ ผมว่าโหมด PVP เนี่ย สนุกกว่าโหมดหลักอีก เพราะว่าสู้กันนี่คือแบบว่า เหมือนเกมต่อสู้เลยแหละอ่ะเอาประมาณนั้นนะคือว่ามีการ ข่มกันอะไรกันก็ตามภาษาเพื่อนฝูงอ่ะอันนี้จาก ความรู้สึกส่วนตัวนะส่วนใครที่เล่นแล้วรู้สึกแบบว่าเอ้ยธรรมดาก็อันนี้ก็แล้วแต่คน ก็ความรู้สึกใครความรู้สึกมัน ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาเล่าสู่กันฟังก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้สไตล์การรีวิวแบบพวกช่องหลักหรือช่องที่เขาแบบเน้นเชิงวิชาการมากก็เป็นการพูดแบบพูดคุยแบบธรรมดาธรรมดาอาจจะมีติดขัดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยหน่อยเพราะว่าพูดไม่มีสคริปต์คือคิดเอาไว้ในหัวว่าจะพูดอะไรบ้างแล้วก็พูดสดๆเพราะฉะนั้น ผมขี้เกียจอัดหลายรอบไงหลายเทคอะไรเงี้ยถ้าพูดผิดพูดถูกก็ปล่อยเลยตามเลย ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะ เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่แบบพูดหน้ากล้องเก่งอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้น แต่ถ้าเรื่องเขียนเนี่ยขอให้บอก พิ้วเลย ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอะไรเขียนเก่งนะแต่คุยหน้ากล้องไม่ค่อยเก่ง งงตัวเองเหมือนกัน ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เล่นมากนะ
สภาพนี้ไม่น่าจะออก
อันนี้คืออนิเมะ
เออถ้าเป็นซุปเปอร์
คือทุกครั้งที่เปิดที่ต้องมีภาพนี้ขึ้นเหรอ
ถ้าเป็นซุปเปอร์ไซยา God อะแน่นอน
มันจะเป็นหัวสีทองหรือเปล่า
เอาแบบนี้นี่เราให้รอเลยได้ไหม
เนี่ยใช่
วิอันนี้ใช่เหรอ
อันนี้ใช่ใช่ครับพนัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คือต้องเป็น God หัวฟ้า โอกาส drop มันจะสูงขึ้น
แต่นี่แลนี่แลน่าจะแล
พวกฮีโร่อีกแล้ว
อันนี้น่าจะแล
นี่สุ่มได้กี่ใบเนี่ย
บล็อกกิ้งเบจิต้า
อืมสายฮีโร่ สาย extreme
เอ็กซ์ตรีม และเอ็กซ์ตรีมสองตัว
ไม่ออกเลยครับ
นี่ไงตัวเนี้ย นี่ไงตัวนี้
เหลือกี่ใบขอกดทีไม่ได้เหรอจบแล้วเหรอ
อืม 10ตัว
ไม่ได้เหรอตัวเมื่อกี้ไม่ได้เหรอนั่นน่ะ
โอ้
ไม่ได้
นี่คือสีหน้าของคนกินเกลือนะครับ
เกลือไปแล้วหนึ่ง